ดีใจที่เขามีความสุขเขาก็ต้องกลับมาหาเราถ้าเราเป็นคนใจดีอ่ะ
เหรอแล้วไม่ โอ้
ใช่ไหมความดีต้องกลับมาหาเราจนได้แหละ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง
งั้นแสดงว่าหลังจากที่แม่บอกไปตอนที่เขาอายุ15เนี่ยเราก็รู้สึกโล่งและไม่ได้รู้สึกผิด
ไม่ได้รู้สึกผิด
เหรอ
แต่ก็รักลูกเหมือนเดิม อยากให้ลูกมีความสุขใช่ไหม งั้นตะกิดตะขวงใจอยู่นี่แหละจนหน้าที่พูดแล้วมันเศร้า
ยังไงอะ
อยาก ไม่อยากมีความลับกับลูก
อ๋อ มัน
รักลูกมาก แต่ไม่อยากว่ามีอะไรจะกำไว้คนเดียวไม่ใช่ มีอะไรให้ลูกมีอะไรก็ให้
นี่แหละเนาะนิยามของคำว่าความรัก
นั่นแหละรักมาก
ความรักโดยบริสุทธิ์ใจจริงๆ
ไม่ได้คิดว่าโอ้บอกแล้วก็จะหนีแล้วไปเสียใจไม่ใช่ ดีใจที่เขามีความสุขเขาก็ต้องกลับมาหาเราถ้าเราเป็นคนใจดีอ่ะ
เหรอแล้วไม่ โอ้
ใช่ไหมความดีต้องกลับมาหาเราจนได้แหละ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง
การมีลูกคนนี้อะไรคือความสุข
ก็มีความสุขเขาไม่เกไง เขาเป็นคนดีมากนะสายเลือดเขาดีมากเราคิดนะ อยากให้เขาเจอกัน
นะวันนี้เขามาหาเต้ยเนี่ยครึ่งหนึ่งก็อาจจะเจออีกครึ่งหนึ่งก็อาจจะไม่เจอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาทำใจแล้วล่ะ
ลักษณะแม่เขาเป็นไงตอนที่เจอ
แม่เขาคนขาวๆ
ขาวๆเป็นไงอีก
เนี่ยหน้าคล้ายๆเนี่ย ขาวสูง
สูง
ไม่สูงมากหรอกคนรูปร่างสันทัดสูง
เขาพูดจาเป็นยังไงมั่งวันนั้นเขายิ้มแย้มไหมตอนมาเจอแม่
เขาก็แบบยังเด็กอยู่เนาะก็เฉยๆอะไร
เฉยๆมีอะไรที่เป็นลักษณะใบหน้าเขาที่แบบมีไฝมีอะไรไหม
ตำหนิ
ไม่มีหรอก
ไม่มี
ไม่มี
แม่แต่ในนี้มันมีตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองเด้
นั่นแหละ
บางกรวยไม่มีนะอ่ะมันนั่นแหละอะไรอ่ะ
น้องงั้นถ้าเรา
แต่ก่อนมันเป็นไงมันเป็นตำบล
อ๋อแต่ก่อน ต้องว่า30 ปีที่แล้วอีกนะ
30 ปีที่แล้ว
ใช่
ตำบลบาง
ข้อมูลมีเท่านี้ใช่ไหม
บางบัวทอง
ตำบลบางกรวย อำเภอบางบัวทอง
ไม่ใช่เขาบอกตำบลบางบัวทองอำเภอบางกรวยใช่ปะ
ตำบล บางบัวทองอำเภอบางกรวย
อ่า อ่า
นั่น จดไว้เดี๋ยวก็สับไปสับมาถามคนแก่ลืมอีก
โอเค เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า